ทหารกองกำลังผสมกะเหรี่ยงคยาซึ่งประกอบไปด้วย เค เอ เค เอ็น ดี เอฟ พี ดี เอฟ และ เค เอ็น พี แอล เอฟ อ้างว่าสามารถควบคุมพื้นที่ในรัฐคยาไว้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยกเว้นพื้นที่ของเมืองลอยก่อที่ทหารรัฐบาลยังคงปักหลักโดยใช้เรือนจำเป็นฐานที่มั่นและมีการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศจากเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทำให้เกิดไฟไหม้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้กับเรือนจำกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือน ตอนนี้ในรัฐคยายังมีทหารเมียนมาประจำการตามฐานที่มั่นนะครับซึ่งอยู่ติดตามแนวชายแดนไทยบริเวณใกล้ฐานที่มั่นกองบัญชาการกองทัพกะเหรี่ยงคยาและคาเรนีฐานดอยยามูซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน ห้า กองพันครับแต่ตอนนี้ทั้งหมดถูกปิดล้อมและถูกตัดเส้นทางการเดินทางทางบกโดยกลุ่มต่อต้าน ล่าสุดระบบบริหารราชการภายใต้ทางการเมียนมาในรัฐคยาและคาเรนีถูกฝ่ายต่อต้านยกเลิกครับแล้วก็ให้สภาบริหารรัฐคยาและคาเรนีของกลุ่มต่อต้านเข้ามาบริหารจัดการและเตรียมวางระบบการบริหารจัดการแทน
รัฐคยาและคาเรนีเป็นรัฐที่ประกอบไปด้วยเจ็ดเมืองค่ะและแม้จะเป็นรัฐที่เล็กที่สุดในประเทศเมียนมาแต่กองกำลังทหารของกะเหรี่ยงคยาก็ได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายต่อต้านกองทัพเมียนมาที่เข้มแข็งที่สุด สำหรับรัฐคยาและคาเรนีมีประชากรประมาณ สามแสน คนติดกับกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมาซึ่งเป็นที่ตั้งสำคัญของกองทัพเมียนมาแต่การเติบโตอย่างรวดเร็วของฝ่ายต่อต้านเช่นกองทัพ เค เอ็น ดี เอฟ ที่ก่อตั้งขึ้นหลังรัฐประหารขณะนี้เริ่มสร้างปัญหาให้กับนายทหารระดับสูงในกรุงเนปิดอร์ที่พยายามวางแผนกำจัดกองกำลังนี้แต่ยังไม่สำเร็จค่ะ
ส่วนชายแดนด้านจังหวัดตากครับฝ่ายต่อต้านซึ่งประกอบไปด้วยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงกองพันที่หกและ พี ดี เอฟ บุกโจมตีทหารเมียนมาในเมืองกอกาเล็กแล้วก็ยึดสถานที่ราชการฐานที่มั่นทหารเมียนมาไว้หลายแห่งครับมีการวางระเบิดเส้นทางสายหลักด้วยทำให้ฝ่ายเมียนมาตอบโต้ด้วยการยิงด้วยอาวุธหนักรวมไปถึงการส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดในเมืองกอกาเล็กเพื่อหวังขับไล่ฝ่ายต่อต้านครับตอนนี้สามารถยึดพื้นที่ได้แล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การทิ้งระเบิดทำให้บ้านเรือนโรงเรียนวัดและโบสถ์ได้รับความเสียหายรวมไปถึงชาวเมียนมาได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สำหรับพื้นที่การสู้รบซึ่งห่างจากชายแดนไทยด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณ สามสิบ กิโลเมตรตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบกับไทยครับ